เรื่องการพ่นกันสนิมในใต้ท้องรถนะครับเห็นมีร้านหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับโฆษณาว่าพ่นกันสนิมแล้วก็ช่วยลดเสียงที่เข้าห้องโดยสารด้วยราคาประมาณ
ครับ
20,000 จะได้ลดอาการขี้ฟ้องเสียงจากข้างนอกของ
อืม
ACV 70 ลงบ้างคำถามคือมันช่วยได้จริงไหมครับ หรือมีร้านแนะนำทางเลือกขอบคุณครับ
คืออันเนี้ยมันพ่นพร้อมแบบไอ้นี่ด้วยมันเป็นพ่นที่แบบว่ากันเสียงอะลอดเข้ามาด้วย คือมันไม่ได้มีวัตถุประสงค์เรื่องของสนิมอย่างเดียว
อืม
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 ถ้าทั้งคันเนี่ยประมาณ20,000
เป็นไง
ถ้าช่วยลดเสียงได้จริงมันช่วยได้แหละ ถามันมีกันสนิมตรงใต้พื้นใต้ท้องรถกับ
อืมอื้ม
ครับ
บริเวณซุ้มล้อ
อืม
ถ้าพ่นช่วงนั้นแหละมันช่วยได้ แต่ถ้าถามผมอ่ะ
อืม
อ่า
ครับ
20,000กับการที่แลกเรื่องเสียงใน Camry ACV 70
70
ครับ
ผมว่ามันในนี่ไปหน่อยมันแพงไปหน่อยอ่ะ
ไม่ค่อยช่วยไหม
อ่
มันดูไม่ค่อ
อืม
า
ยคุ้มราคา แต่ถ้าจะเอาแบบกันสนิมปกติสักประมาณไม่เกินหมื่นอ่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ก็มีนะ
มันมีแล้วเรื่องเสียงอ่ะ
มีเยอะเลยแหละ
อืม
ผมว่าผมรับได้กับเสียงเดิมๆของ ACV 70 นะ
อืม
อะไรของมึง
เสียงลมเสียงลม
อะไรฮะ
20,000อ่ะผมอยากรู้ว่ามันได้อะไรบ้างอ่ะ
แพ็กเกจเขาให้อะไร
การรับประกันแพ็กเกจพ่นตรงไหนบ้าง
อืม
แล้วก็ใช้น้ำยาอะไร
ประกัน หรือมันแพงตรงประกันกับมีการคลีนหรืออะไรอืม
มันถึงจะบอกได้ว่า 20,000เนี้ย มันแพงหรือไม่แพง
เอ่อ
เออ เขาทำอะไรให้บ้างดีกว่านะฮะ
มันมีหลายแบบ
นะครับ